ฟลุกและไนท์เพื่อนทั้งสองของฉันมักจะออกเดินทางไปด้วยรถคู่กายอยู่ตลอดเวลา และด้วยความสงสัยของฉันจึงได้ถามเพื่อนไปว่าทำไมถึงออกเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยจัง มีเป้าหมายที่จะไปอย่างนั้นหรือ และแล้วฉันก็พบคำตอบที่น่าทึ่งว่า เพื่อนของฉันคนนี้ต้องการอยากรู้ว่าถนนแต่ละเส้นบอกเล่าเรื่องราวอะไรเอาไว้บ้าง และทำไมพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าของเราจึงทรงเดินทางไปอย่างไม่รู้จบ และนี่จึงเป็นเรื่องราวเพื่อนของฉันที่ได้เริ่มต้นขึ้น คุณยังคงจำภาพนี้ได้หรือไม่ ภาพในวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง และขณะนั้นรถได้ติดหล่ม จนกระทั่งชาวบ้านและทหารร่วมแรงร่วมใจกันช่วยดันรถยนต์พระที่นั่งขึ้นมา จากวันวานของบ้านห้วยคด เมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่เก้า ขับฝ่าดง จนรถพระที่นั่งตกหล่ม ก่อเกิดเป็นถนนห้วยมงคลจุดเริ่มต้นโครงการพระราชดำริแห่งแรก และนี่คือถนนสายห้วยมงคล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถนนประวัติศาสตร์สายแรกที่สร้างตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่เริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ บ้านห้วยมงคล ตำบลหินเหล็กไฟซึ่งปัจจุบันคือตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากเดิมที่นี่ยังไม่มีถนนออกจากหมู่บ้าน แม้ว่าจะอยู่ห่างจากตัวอำเภอเพียง ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น แต่ทว่าในวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จพระราชดำเนินรถยนต์พระที่นั่งได้ติดหล่ม ชาวบ้านที่ช่วยพระองค์จึงกราบบังคมทูลถึงความต้องการถนนมากที่สุดเพราะไม่สามารถส่งผลผลิตทางการเกษตรไปขายในอำเภอได้ทันเวลา รวมถึงความล่าช้าในการนำผู้ป่วยไปรักษาในอำเภอ ซึ่งในขณะนั้น แม้ว่าบ้านห้วยมงคลตั้งอยู่ไม่ไกลจากตลาดหัวหิน แต่ก็ยังไม่มีถนนจากหมู่บ้านออกมาสู่ตลาดหัวหิน ชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรปลูกพืชผล หากจะขายพืชผลต้องบรรทุกใส่รถเข็นมาตามทางเดิน ใช้เวลาสองวันสองคืนกว่าจะถึงตลาดซึ่งบางครั้งพืชผลก็เน่าเสียก่อนที่จะขายได้ ถ้าจะให้เร็วต้องเช่าเหมารถจี๊ปที่สามารถบุกไปในถนนดินขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อได้ แต่ต้องเสียค่าเช่าเหมาถึงเที่ยวละ ห้าร้อย บาท ซึ่งไม่คุ้มกับราคาพืชผลที่ขายได้ ภายหลังจากวันนั้นที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนิน ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณให้สร้างถนนสายห้วยมงคลขึ้น ซึ่งเปรียบเสมือนพระราชทานชีวิตใหม่ให้กับราษฎรในหมู่บ้าน ที่ทำให้สามารถพัฒนาตนเองได้ดียิ่งขึ้น จากถนนสายแรกสู่ถนนอีกหลายเส้นทางที่ได้รับการพัฒนาทั่วประเทศ เฉกเช่นเดียวกับเส้นทางลำลองที่มีมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง จากบ้านเปาสามขาในอำเภอสันกำแพง ข้ามภูเขาไปยังอำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตร แต่เป็นทางทุรกันดาร ประชาชนในพื้นที่บ้านใหม่และบ้านแม่ตะไคร้ต้องใช้เวลานานมากกว่าจะมาถึงอำเภอสันกำแพงในช่วงหน้าฝนไม่สามารถเดินทางด้วยรถยนต์ได้ ดังนั้นเมื่อประมาณต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งกรมทางหลวงปรับปรุงเส้นทางสายนี้ นับว่าการสร้างถนนและสะพานหลายแห่งที่เกิดขึ้นได้ช่วยเพิ่มศักยภาพในการสัญจรไปมาของประชาชนได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นไม่เพียงเท่านี้ยังส่งผลให้การคมนาคมขนส่งมีความราบรื่น และนี่คือถนนของพ่อที่พร้อมเปิดประตูนำความเจริญสู่พื้นที่ชนบทที่ห่างไกลได้อย่างแท้จริง